ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วเรียกได้ว่า2มือของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดสีเลอะเทอะพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยมันจะออกมาสวยหรือเปล่าหลังจากที่มันออกมาเสร็จแล้วนะมันก็จะแปลกตานิดนึงเดี๋ยวเราให้ดูนะครับนี่เห็นปะ คือดูในกล้องเนี่ยมันจะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราไปเปลี่ยนยางมาใช่ไหมยางเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยแล้วนะครับแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะมาเพิ่มเอกลักษณ์ให้ยางของเรากัน นี่วันนี้ผมมีไอเทมพิเศษมาอีกแล้วนะครับก็คือปากกาเขียนยางนะครับเดี๋ยวเราดูว่า หลังจากที่เราเขียนเนี่ยมันจะลงตัวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเขียนสีมันมีสีแดงกับสีชมพูนะแต่มันคล้ายๆกับสีน้ำตาลนะมันไม่ใช่สีแดงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาสีชมพูกัน จะเอายังไงดีวะ <laughs> งั้นวันนี้เราลองสีชมพูกันนะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราเขียนเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่โอเคผมอาจจะเขียนสีนี้นะครับเพราะว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะออกมาสวยหรือไม่สวยนะเพราะฉะนั้นไปดูลายยางปัจจุบันกันนะครับและหลังจากที่มันออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองเขียนข้างหน้าก่อนครับมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับนี่นะก็ผมบอกเลยว่าผมทำคนเดียวมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ไม่ work ว่ะสีชมพู เดี๋ยวลองอีกสีนะครับผมลองแล้วนะเพื่อนๆผมว่าสีชมพูน่าจะ ดีสุดนะครับสีชมพูนะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วมันน่าจะโอเคนะครับ ผมน่าจะรีบเขียนไปนะครับมันค่อนข้างจะ เละๆพอสมควรนะ ฮะเละๆมากเลยนะครับ เป็นไง ได้ไหม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวเขียนให้เพื่อนๆดูแบบเต็มระบบนะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่มันออกมาเนี่ยมันจะแปลกตาหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจว่ามันจะต้องแตกต่างและก็แปลกตาแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ผมก็ดูสึกว่า สีชมพูมันก็แปลกๆนะแต่ถ้าสีแดงเนี่ยไม่แน่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเขียนกันเลยนะครับไปลุย นี่นะครับนี่ก็คือลายข้างหน้านะคือผมบอกแล้วผมเนี่ยเขียนเกินมานะครับมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยแต่อยู่ในกล้องค่อนข้างจะ โอเคนะแต่อยู่ของจริงไม่ค่อยสวยนะครับเพราะฉะนั้นไปเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ SPG 1688เว็บนี้เนี่ยเปิดมายาวนานแล้วยูทูบเบอร์เขาก็การันตีนะครับผมเว็บนี้เนี่ยมั่นคงและก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับใครสายเกมใครคอเกมเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับและเกมที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับนี่เลยเกม Casey Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากๆใครคอเกมใครสายเกมก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยเว็บนี้สมัครง่ายมากนะครับฝากถอนก็รวดเร็วทันใจเว็บนี้ยังมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารผมบอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับและที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขายังมีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม 20% นะครับทุกคนเลยนะย้ำมาทุกคนนะครับและถ้าเกิดใครสนใจอยากเล่นเกมนะครับก็แอดไปได้เลยผมที่ SPG 1688อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับ นี่นะครับนี่ก็คือยางสภาพปัจจุบันนะครับก็คือเป็นยางปกตินะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนพวกนี้กันนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยฝนมันตกนะคือผมไม่รู้ว่าจะถ่ายได้นานสักแค่ไหนนะครับแต่ยังไงผมก็มีคลิปลงให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะครับนี่ ก็คือเป็นขอบ 1.4 นะครับข้างหลังหน้า 1.2 คือยาง IRC เนี่ยค่อนข้างจะขับเขาบอกว่านิ่มมากนะครับตัวนี้แต่ผมบอกเลยว่าขับดีมากขับนิ่งกิ๊บเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเขียนกันนะครับไป นี่หลังจากเราเขียนเสร็จแล้วนะครับ ยางก็เป็นประมาณนี้เอ้ยอันนี้เขียนได้ปะอันนี้เขียนไม่ได้นะมันเป็นอักษรตัวนูนนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเขียนดีหรือเปล่าเราเขียนเลยก็ได้ ไหนๆก็เขียนแล้วลองเขียนดูดิ <laughs> เละครับเพื่อนๆยางใหม่ด้วย ยังลงได้อีกมั้ง ลงได้อีก เรียบร้อยสวยจัด ฮ่า เป็นไงล่ะ ไอ้ยาลังกา โอเค นะครับประมาณนี้ค่อนข้างจะเละพอตัวเลย IRC Max Speed 180 ที่ผมต้องการเลยเย็ดเค225นะครับอันนี้ผมส่งใส่เป็น225 Maxing นะครับ ตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วเรียกได้ว่า2มือของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะติดสีเลอะเทอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยมันจะออกมาสวยหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่า ชมพูกับแดงมันจะแปลกๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีแดงเลยเนี่ยไม่แน่อาจจะสวยมากๆนะครับแต่สีอีกสีเนี่ยเราสั่งสีแดงมาแต่มันไม่ได้ออกสีแดงมันออกสีน้ำตาลนะเพราะฉะนั้น ไปเราไปดูกันนะผมนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับตอนจบนะ นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่มันออกมาเสร็จแล้วนะมันก็จะแปลกตานิดนึงเดี๋ยวเราให้ดูนะครับนี่เห็นปะ คือดูในกล้องเนี่ยมันจะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ยางหลังนะครับนี่ยางหน้านะครับเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับมาดูว่าแต่พอดูรวมๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเห็นนะเพราะว่าแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยยางจะเป็นสีที่แปลกตามากนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนี่นะครับเพื่อนๆนี่อีกฝั่งหนึ่งนะเราให้ดู เห็นปะพอซูมไปปุ๊บก็จะเป็นแบบนั้นนะครับลักษณะนั้นเลย และข้างด้านหลังนะครับก็จะเป็นนี่ มันก็จะแปลกๆตานิดนึงแต่ผมมองว่าเฟี้ยวนะ เฟี้ยวว่ะเย็ดเคนี่ก็จะเป็นทรงปัจจุบันนะครับเป็นยางหน้า200หลัง250 IRC Maxing ยางหน้านี้ผมไม่แน่ใจแต่มันก็ดีเหมือนกันนะครับ โอเคนี่ก็คือทรงแต่ผมว่า วัวมันตันๆเตี้ยๆไงไม่รู้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆคือบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างจะ เละเทะเลอะทะนิดหนึ่งนะครับนี่เลยเละทะนะครับเลอะเทอะนั่นเองนะครับนี่ เนี่ยคือผมหายางที่มันเขียนว่า Max Speed อยู่เนี่ยตั้งนานเลยนะครับเพราะว่ารถของผมมันต้องการรองรับที่ความเร็วประมาณเท่านี้นะครับแต่จริงๆมันอยู่ที่ IRC นี่เองนะผมหามาตั้งนานรู้งี้ใส่ IRC ตั้งแต่แรกมันดีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่รู้ไงผมก็หา นี่นะครับ Maxing ใช่หรือเปล่า MAXNIC Maxing มันเขียนได้ประมาณนี้นะครับส่วนนี้เป็นตัวเล็กๆไม่น่าจะเขียนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลงอีกฝั่งกันนะครับเรามาดูกันว่าหลังจากที่เราลงเสร็จเรียบร้อยมันจะออกมาแปลกตาหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับและถ้าเกิดใครอยากทำแบบนี้นะครับก็บอกเลยว่างบแค่25 บาทแค่นั้นนะครับคุณก็จะได้ยาง สีแบบแปลกๆแน่นอนนะครับว่าใครสนใจก็สั่งได้ที่ อะไรทั่วไปนั่นแหละนะครับผมสั่งประจำที่นั่นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนไงเราก็สั่งสั่งสั่งอย่างเดียวนะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ผมอยากชี้แจงเรื่องสติกเกอร์นะครับทำไมช้าจังคือตอนนี้ผมทำคนเดียวนะครับ ถ่ายคลิปด้วย แพ็คสติกเกอร์ด้วย ตอบนู่นนี่นั่นด้วย ไม่ทันจริงๆนะครับ ถ้าช้าหน่อยขออภัยนะครับ
Asking for nothing. Thank you for the happiest year of my life. Thank you for the happiest.